I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect
นี่เนี่ยเคาะปลั๊กเนี่ย
your soul.
ลองดู
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
มันเป็นยังไงวะเหยื่อเนี้ยกูไม่เคยตีด้วย
โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยปลาตัวแรกว่ะเฮ้ย โดนปักวะ
ได้แล้วพี่ โอเค
ฮะ จิ๊บจิ๊บ
ขึ้นนะครับ
ดูเลยไหมล่ะ เฮ้ยกัดไปนะ
โอ้โห เฮียไม่อยู่ มองพี่จิ๊บอยู่อะดิ
เหรอ
ก็หลังจากจบ ผิวน้ำไปนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นกอ SP ตัวใหญ่ Custom Paint by นวุ่นอินบุรีนะครับ มาดูกันครับ
เปลี่ยนมาเป็นปลั๊กนะครับห่วงหน้า
เริ่มเลยครับ
สายบ่อขึ้นนะ
ใครครับ ใครขึ้นยังใครขึ้นก่อน นบอยขึ้นแล้วเหรอ
สายบ่อขึ้นแล้ว
ใครขึ้นก่อน นบอยนะครับตัวที่สองนบอยนะครับรางวัลที่สองนบอยนะฮะ
ตัวแรกครับปลั๊กตัวแรก เหยื่อ SP ของนวุ่นอินบุรีนะครับ ไซส์ใหญ่80หลังนะหลังนะครับหลังนะครับหลังนะครับ ฮะ ผมจะมาฝากพี่เนี่ย
ฝากพี่ยังไม่
เอาไว้นี่เนี่ยไม่ลงหรอกมานี่เนี่ยไม่ลงหรอกพี่ขอคลิปมาเดี๋ยวมีปะ ฝาซ้ายนะครับ หลังนะครับ โทษนะครับโทษนะครับเอาเลยครับ
ก็หลังจากกอ SP ตัวใหญ่ไปนะครับ ก็เก็บได้มา3แต้มนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะมาตีเป็น Recontact นะครับ มาชมกันครับ
ยี่มันของจริงว่ะพี่
ต้องรีบต้องรีบ เดี๋ยวผมฟ้องก่อนดีกว่า
เหี้ยของจริง
มันกัดยังมืดสี
เออ
ตัวจะเป็นน้ำอยู่ ดูตัวดิครับตรงๆเลย ไม่ต้องรีบ อ๋อถึงโอ้โหดูตัวดิครับไม่ต้องรีบ
มันโดดมันโดดโดด
เจ๋งว่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาเลยเลยเลยไม่เป็นไรค่อยๆเลย
แกดูสายท็อปผมดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผูกให้ใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาตัดก่อนตัดก่อนให้ต้องไปฝึกก่อน
มาเฮ้ยลูก
ไปฝึกก่อนไปฝึกก่อน เฮ้ยก๊อฟ
ขอบคุณครับ ของจริง
ของจริง
ของจริง ของจริงของจริง
ก็เท่าที่ผมสังเกตในวันนั้นนะครับ ปลาจะกัด สี ของเหยื่อที่จะออก มืดๆหน่อย อย่างเช่น D-Contact ที่โดดเด่นเลยคือสี A2 นะครับ ในวันนั้น
ฝาขวานะครับ โทษนะโทษนะโทษนะ ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณครับ ที่อะไรอ่ะ เอาดิ สืบข่าวหน่อย
มีตัวเดียวไม่ไหว
อ๋อก็ดีครับ
ก็ดี
<laughs>
ถ้าของเบียร์ล่ะ เนี่ย ไหนนะ เป็นไงนะข้อให้เป็นไง
มานี่ลูกมานี่ ไม่มีรหัสอะมีแต่เสา
ก๊อฟมันแน่นอนว่ะ
อู้ไปแล้ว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 
เดินเดินไม่มีต่อแล้วเดินไปเดินเดินผ่านเลยเดินผ่านเลย ไปนู่นเลย เหี้ยยิ้มนี่มันเด็ดจริงว่ะเหี้ย ซื้อต่อตัวละ800อ่ะ
เหยื่อยืมคันยืมครับ
โอ้ไม่ได้ชวนคุยไม่ได้ตัวเนี้ย เรานิ่งไม่ได้เลยขยับอย่างเดียวเลย ต้องตัดไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาเต็มที่เลย
เข้าชูวิ่ง
ยอมฆ่าแล้วแต่โดยดี เก็บเป็นดีคอนแทคเดี๋ยว
ก็ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาตีเป็น ยุงลาย ของนวุ่นอินบุรีนะครับ มาดูกัน
อุ้ยไปเอามาจากไหนอีกนะ ไปเอามาจากไหนนะ โจ๊กขอพี่โจ๊กขอสวิงหน่อย อ๋อ ขอบคุณครับ
โอ้หลุด
ขอบคุณมากครับนะ หน้าหัวบ่อ กัดเป็นยูรานะครับยุงลาย ยุงลายครับ จึ๊บจึ๊บ ยุงลายยุงลายยุงลาย ครึ่งบ่าย โอเพน
รอบบ่ายนี่ปลาขึ้นตัวแรกนะครับมีรางวัลให้หนึ่งรางวัลนะครับ
นู่นมีลุ้น
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย
เบสเขามีเสียงลั่นๆไหม
มีอะไร
หัวบ่อขึ้นก่อน
นี่ครับ ตามมาแต่ไม่กัดน้ำมัน นี่ไงไอ้เหี้ยปลาตามกูมาไอ้สัตว์น้ำเท้าด้วย
เป็นไงเจฟ ซีแมนซีแมน
ปลาซ้ายนะครับ
โทษทีนะโทษทีนะ
มานี่แล้วมาหน้าแล้ว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ตักยกไหมเนี่ย ฮะ
มานี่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 
เฮ้ย
ครับ
นี่ไปกัดเลยจิ๊บ ก็โพยวันปะวะ เหมือนโพยวันเลยตีเลย
ก็ สองที หารู้จักไหมเนี่ยซีแมนน่ะ
ดีนะตัวเอง
ก็หลังจากตอนบ่ายนะครับ ผมก็ได้ปลามาเพิ่มอีก1ตัวจากปลายางซีแมนนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ผมก็ ไม่ได้ปลาเลยนะครับ หาปลาไม่เจอเลย เพราะว่าช่วงเช้าปลาขึ้นดีมาก ช่วงบ่ายก็ยากครับ ยากหน่อย ปลาขึ้นน้อยมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นช่วงเช้าขึ้นไปเยอะ ก็สรุปวันนี้ผมจบสกอร์ไปที่ 8 นะครับ แล้วก็จับฉลากจากทางบ่อได้อีก1ตัว ก็สรุปเป็น 9 ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ